สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง Cranial Nerve ครับ หรือเส้นประสาทสมอง ความรู้เรื่อง Cranial Nerve นะครับ ประกอบรายวิชา AN1213 กายวิภาคศาสตร์ จัดทำโดยนายคีตกานท์ ศรีสรณ์ รหัสนักศึกษา 671453 คณะพยาบาลศาสตร์ครับ นำเสนออาจารย์กลุ่มกายวิภาคศาสตร์ และหลักสูตรวิทยาศาสตร์การแพทย์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติครับ Cranial Nerve นะครับ หรือเส้นประสาท 12 คู่นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆ ไปทำความรู้จักกับเส้นประสาททั้ง 12 คู่กันเลยครับ คู่แรกนะครับก็คือ olfactory nerve นะครับ olfactory nerve หรือเส้นประสาทรับกลิ่นนะครับ ตำแหน่งนะครับจะอยู่บริเวณสมองส่วนหน้า จะมี olfactory bulb นะครับบนด้านล่างของสมองหน้า ผ่านรู cribriform plate ของกระดูกเอทมอยด์นะครับ หน้าที่นะครับรับกลิ่นจากเยื่อบุจมูกส่งไปสมอง โรคที่เกี่ยวข้องนะครับจะมี anosmia หรือการสูญเสียการรับกลิ่นครับ ต่อมานะครับคู่ที่ 2 ก็คือ optic nerve นะครับ optic nerve นะครับหรือเส้นประสาทตา ตำแหน่งต้นกำเนิดนะครับจะอยู่ diencephalon thalamus และ optic chiasma นะครับ ผ่านรู optic canal ของกระดูกสฟีนอยด์หน้าที่นะครับรับภาพจาก retina ส่งสัญญาณไปยังสมอง โรคที่เกี่ยวข้องนะครับจะมี visual field defect กับ optic neuritis นะครับ ต่อมานะครับคู่ที่ 3 ก็คือ oculomotor nerve นะครับ oculomotor nerve นะครับหรือเส้นประสาทการเคลื่อนไหวลูกตา ต้นกำเนิดนะครับจะอยู่บริเวณ midbrain ระดับ superior colliculus นะครับ ผ่านรู superior orbital fissure หน้าที่นะครับควบคุมกล้ามเนื้อลูกตา 4 มัด ยกเว้น lateral rectus และก็ superior oblique ครับ ควบคุมการหดรูม่านตาผ่านกล้ามเนื้อ sphincter pupillae นะครับ โรคที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือตาเหล่ หนังตาตก ต่อมานะครับคู่ที่ 4 นะครับ trochlear nerve นะครับ trochlear nerve นะครับเส้นประสาทกลอกตา ตำแหน่งต้นกำเนิดนะครับจะอยู่บริเวณ midbrain ด้านหลังของก้านสมองระดับ inferior colliculus นะครับ ผ่านรู superior orbital fissure นะครับ หน้าที่ก็คือควบคุมกล้ามเนื้อ superior oblique กลอกตาลงและออกด้านข้างครับ โรคที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือมองลงไม่ได้เห็นภาพซ้อนขณะลงบันไดครับ ต่อมานะครับ trigeminal nerve ครับ trigeminal nerve นะครับหรือเส้นประสาทคู่ที่ 5 นะครับ เป็นเส้นประสาท 3 แฉก อยู่ตรงตำแหน่งต้นกำเนิดบริเวณพอนด้านข้างครับ ผ่านรู V1 นะครับ superior orbital fissure V2 foramen rotundum นะครับ V3 foramen ovale ครับ หน้าที่ครับ V1 รับความรู้สึกจากหน้าผากตา V2 นะครับ รับความรู้สึกจากแก้ม จมูกบน V3 นะครับ รับความรู้สึกจากขากรรไกรล่าง แล้วก็ควบคุมการเคี้ยวครับ โรคที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือ trigeminal neuralgia นะครับ หรือปวดหน้าอย่างรุนแรงครับ ต่อมานะครับ abducens nerve นะครับ หรือเส้นประสาทคู่ที่ 6 นะครับ เป็นเส้นประสาทเบี่ยงตา ต้นตำแหน่งกำเนิดนะครับ อยู่ที่ pons ด้านล่างตรงกลางนะครับ ผ่านรู superior orbital fissure หน้าที่นะครับ ควบคุมกล้ามเนื้อ lateral rectus เบี่ยงตาออกด้านข้าง โรคที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะมีเบี่ยงตาเข้า มองด้านข้างลำบากครับ ต่อมานะครับ facial nerve หรือเส้นประสาทใบหน้านะครับ ตำแหน่งนะครับจะอยู่บริเวณ pons ด้านข้างร่วมกับ abducens nerve ครับ ผ่านรู internal acoustic meatus ไปจนถึง stylomastoid foramen ครับ หน้าที่นะครับควบคุมกล้ามเนื้อใบหน้า รับรสจากลิ้นด้านหน้า2ส่วน3ควบคุมต่อมน้ำลายและน้ำตา โรคที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือ Bell palsy หรือหน้าเบี้ยวครึ่งซีกครับ ต่อมานะครับ vestibulotrochlear nerve หรือเส้นประสาทคู่ที่ 8 เป็นเส้นประสาทหู ตำแหน่งนะครับต้นกำเนิดบริเวณ pons ถึง medulla junction นะครับ ผ่านรู internal acoustic meatus หน้าที่นะครับ สาขา vestibular นะครับก็คือการทรงตัว สาขา cochlear นะครับก็คือการได้ยิน โรคที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือ vertigo และในส่วนเส้นประสาทคู่ที่ 9 นะครับ มีชื่อว่า glossopharyngeal nerve เป็นเส้นประสาทลิ้นคอหอยนะครับ ตำแหน่งต้นกำเนิดนะครับจะอยู่บริเวณ medulla oblongata ด้านข้าง ผ่านรู jugular foramen นะครับ หน้าที่นะครับ รับรสจากลิ้นด้านหลัง1ส่วน3ควบคุมกล้ามเนื้อคอหอยบางส่วน ควบคุมต่อมน้ำลาย แล้วก็โรคที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือกลืนลำบากเสียงแหบครับ ต่อมานะครับก็คือ vagus nerve นะครับ หรือเส้นประสาทคู่ที่ 10 เป็นเส้นประสาทเวกัส ตำแหน่งต้นกำเนิดอยู่ที่ medulla oblongata ผ่านรู jugular foramen หน้าที่นะครับควบคุมการทำงานของอวัยวะภายใน หัวใจ ปอด ลำไส้ และรับความรู้สึกจากคอหอย กล่องเสียง หลอดอาหาร โรคที่เกี่ยวข้องนะครับกลืนลำบาก พูดเสียงเปลี่ยนครับ ต่อมานะครับ accessory nerve หรือเส้นประสาทคู่ที่ 11 นะครับ เป็นเส้นประสาทเสริม ตำแหน่งต้นกำเนิดนะครับ จะอยู่ medulla และไขสันหลังส่วนบน กระดูก C1 ถึง C5 ครับ ผ่านรูเข้าผ่าน foramen magnum และออกผ่าน jugular foramen นะครับ หน้าที่นะครับควบคุมกล้ามเนื้อ sternocleidomastoid และ trapezius ครับ โรคที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือไหล่ตก หันคอยาก ต่อมานะครับ Hypoglossal canal หรือเส้นประสาทคู่ที่ 12 นะครับ คือเส้นประสาทใต้ลิ้น ตำแหน่งต้นกำเนิดนะครับ จะอยู่บริเวณ medulla oblongata ด้านหน้า ผ่านรู hypoglossal canal หน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อลิ้น เคลื่อนไหวลิ้น โรคที่เกี่ยวข้องนะครับ จะมีลิ้นเอียงเมื่อแลบพูดลำบากครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับกับเส้นประสาททั้ง 12 คู่นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ